สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่สวนมนิสาคือเก่าพี่น้องจ้า มาพามาเบิ่งอันมะเขือคุณยาย มะเขือยาวแล มะเขือยาวม่วง ดกดกพี่น้องจ้า หากะปลูกได้นี่ฮะ พี่สังคือพิลึกพิลือแท้เบิ่งโห ออกดอกเต็กต้นน้อยๆหนึ่งพี่น้องจ๋า ออกดอกเต็กเบิ่งโห คักแท้ มะเขือยาวงามงาม ขนาดบ่ได้ใส่เป็นพ่นยาเนี่ยนี่พี่น้องจ๋า มันงามนำขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่เนาะ งามกระดอ ต้นเบิ่งผู้ ต้นเตี้ยๆหนึ่งอันขี้ดิน จนสิจุเฮาขี้ดินหมากมัน ดกสุดต้นพี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่สุดต้น หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นผู้ สะออนพี่น้องจ้า เห็นละสะออน เห็นละสะออน หมากแข้งหมากเขือหมากกระจงกระเจี๊ยบ ดกเป็นดกพี่น้องจ๋า เบิ่งผู้ต้นนี้ก็ได้ ป๊า หน่วยส่ำแขนเด็กน้อยนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งผู้ เบิ่งผู้ เอาไปทอดคงสิแซ่บคงสิหวานจ่อยๆเนาะ ซุปแป้งทอดหั้นนะพี่น้องจ๋า มะเขือเหลือง เอ้ย มะเขือเหลือง มะเขือม่วง มะเขือยาวม่วงพี่น้องจ๋า พี่สังคือพิลึกพิลือแท้ พูนเลี้ยงไปผู้แม่นหมดเลยผู้ ตาสะออนคัก พี่น้องจ๋า ไปเบิ่ง ไปเบิ่งอีกต้นผู้ นี่ต้นนี้พี่น้องจ๋า ต้นนี้มีหน่วยเดียวหั้น หน่วยบักใหญ่ อ๋อ กระดอกระเดียเหรอวะ บางต้นคุณยายก็เอาไปแล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันอันแก่เนาะ คุณยายเก็บไปเฮ็ดพันธุ์ ต้นนี้สิบ่มี ต้นใกล้มนิสานังนี่ คุณยายเก็บไปแล้ว ต้นนี้มีหน่วยเดียวต้นนี้ โอ้ย ตกใจหมดนึกว่างู นี่พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่คืองูนี่ ตกใจหมดนึกว่างู โอ้ย ใบอันนี้ ใบหยังเกาะ ใบยูคา ลายปานงู นึกว่างู ตกใจหมด เบิ่งนี่ เบิ่งหน่วยนี่พี่น้องจ๋า นอนอยู่ขี้ดินเลยหน่วยนี่ อ๋อ ลิใบมันออกให้มันแตก นี่ ลิใบมันออกนี่พี่น้องจ๋า นี่มันกำลังแตก หน่วยนี่นอนอยู่ขี้ดิน พี่น้องจ๋า ปอดโต บ่แม่นมันสิแมงบ่เนาะ มันนอนอยู่ขี้ดินนี่ ตาสะออนคักนี่ สองหน่วยได้ต้นนี่ นี่ กำลังงามนะ ตาสะออนคัก โอ้ นอนอยู่ขี้ดินเลย แมงถ้าเบิ่งโลดนี่ ถ้าบ่เอาอันนี้ ย่านแมงอยู่หมากนี่เนาะ มันนอนอยู่ขี้ดิน ย่านมดย่านแมงเจาะมัน ลิใบมันออกให้มันแตกพี่น้องจ้า บ่แม่งก็ดี คุณยายเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ให้มันแก่เดี๋ยวคุณยายสิอันนั้น มันแก่เดี๋ยวคุณยายสิเก็บ บ่ได้เอามาตั้งไว้เด้อพี่น้องจ๋า เบิ่งขั้วมันนี่ ขั้วมันนี่ยังอยู่อยู่ได้นี่ นี่ นี่ ออกจากต้นมันนี่ มันหน่วยใหญ่ คำเนาะ มันอยู่ขี้ดินเบิ่งนี่ ต้นเตี้ยๆ นึงก็เป็นหน่วย ป๊าดโธ่ พี่สั่งอันนี้ ต้นมะเขือคุณยาย เป็นหน่วย มีแต่พันธุ์เตี้ยได้ มีแต่อันนั้นพันธุ์เตี้ย ส้มสวนยามแดดๆ พี่น้องจ๋า อ่างหมากอันนะ อ่างมะเขือแล อันอื่นก็มีอันอ่าง อ่างสุอย่าง สวนคุณยาย พิลึกพิลือ ตาสะออน ตาสะออนคัก สะออนแน่ เบิ่งพุ้น งามกระดอกกระเดี้ย มะฮุ่งกำลังสิเป็นมะฮุ่งเตี้ยก็ได้ มะฮุ่งเตี้ยก็กำลังงาม มะฮุ่งเตี้ยกำลังสิงาม มาเด้อพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้พันธุ์หยังมาเลย มาในสวนเลยค่ะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์หยัง เบิ่งพุ้น กระเจี๊ยบเพิ่นก็ส่ำศอกนี่ ส่ำแขนส่ำศอกนี่ ตาสะออนคักพี่น้องจ๋า เพิ่นยังบ่ได้เก็บ คุณยายยังบ่ได้เก็บ คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ ผู้ใดอยากได้พันธุ์เด้อ นี่มันสิได้พันธุ์แล้วได้นี่ มันขาวละ ถ้ามันขาวมันสิแก่พี่น้องจ๋า กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบม่วง มีหมดพี่น้องจ๋า เห็นมะเขือม่วงก็เลยเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มะเขือม่วงคุณยายเป็นตาสะออน หาบ่มักกินเนาะ บ่มักกินพี่น้องจ๋า บางคนเขาก็ไปซุบแป้งทอดกินกับน้ำพริกกะปิ เออ เว้าแล้วก็อยากเนาะ เว้าแล้วก็อยากกินน้ำพริกกะปิ อันนี้ก็เอาไปซุบแป้งทอดได้ได้นี่ กระเจี๊ยบนี่ หน่วยน้อยๆ มันนี่ ซุบแป้งทอด กินกับน้ำพริก เว้ามาแล้วก็อยากน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้อง เว้ามาแล้วก็อยากน้ำพริกกะปิเด้อ คุณยายเอาไว้ทำพันธุ์ คุณยายเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มัน นี่ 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 รุ่นนี่ เอาจุ่มนี่ตัดไปเนาะ ตัดไปแล้วก็เอาจุ่มลงแป้ง แล้วก็ซุบแป้งทอด โอ้ย ใส่ไข่ ใส่ตี ใส่ไข่ ตีใส่แป้ง แซ่บอีหลีอะหลอ พี่น้องจ้า บ่ให้เว้า บ่ให้พาก พอดีกินละเบ้อนี่ฮะ อ๋อ นี่ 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 พอดีกิน พอดีซุบแป้ง พอดีนึ่ง โอ้ย ดอกทานตะวันก็กำลังบาน ดอกทานตะวันจะบานแล้วนะคะ ถ้าเบิ่งดอกทานตะวันบานพี่น้องจ้า เหลืองเออเฮอบัดทีนี้ฮะ เหลืองเออเฮออะแฮะ ถ้าเบิ่งดอกทานตะวันคุณยายสิบานเด้อ นี่ ดอกบักใหญ่ดอกนี่ ดอกทานตะวัน เบิ่งโลดมันสิบาน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมนิสา แก้วดีพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ